ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจฝรั่งอีสานชาแนล แล้วผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ไปชมกันเลยครับ
ง่าย
ไม่กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อนนี้มาพบกับฝรั่งอีสาน Channel อีกแล้วครับ ผมมีอย่างไรมื้อนี้ฝรั่งอีสาน Channel อยากกิน ตำบักม่วง อยากกินตำบักม่วงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นั่นเยี่ยมเห็นบ่ล่ะ บ่ได้กินอยู่ ตำบักม่วงแซ่บๆคำใหญ่ๆโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้อ แต่สมัยจะเป็นเด็กน้อย ได้เกียร์ถุงหนึงก็ขึ้นต้นบักม่วงอะพี่น้อง ขึ้นต้นบักม่วง ไปทุบบักม่วงใส่กับต้นไม้เห็นไหมทุบปุ๊กกด จำเกียร์กินอยู่ทั้งต้นมันบ่ เนี่ยมันแซ่บ ข้าวจะเป็นเล็กน้อยหรอกวะ ซุมื้อนี่ขึ้นบ่ได้หรอกขาสั้น ว้า โอ้ยอยากให้เห็นพี่น้องเห็นคำใหญ่ๆเด้เนาะเฮ็ดจังไดจังสิได้เห็นนี่เนาะ ว้า เฮ้ยอีพ่ออีแม่ ปากกว้างปานนี้ อิหยังเหรอ อื้อหือ หวานตาครับบักม่วง หอมยั่วๆจ้า ปุ่นบักม่วงคำใหญ่ๆโลด คำใหญ่ๆเน้นๆ มาแกงกัน มันได้ฝรั่งนึกเอาอะ ก็บ่ได้กินบักไม้มันบ่ได้กินผักมันอยู่บ่เป็นดอก ก็แซ่บครับ เกิดได้ไงมากก็มักโลดดอก ตำม่วง กินกับข้าวก็ได้สมัยแต่กี้ จะเข้าไปเรียกว่า เอ้ยสม น้ำมัน น้ำมัน เฮ้ย คักบ่ลุงเจ้าว่า กินก็บ่คือบ้านเขาเด้ผมอะ คำน้อยกินบ่เป็น คำใหญ่ๆ อะกะมันส้มฮอดไส้โลด นี่ส้มแต่ตา ส้มฮอดไส้ จบ ลง นี่อะ ลืมสะตอพี่น้อง ว้าว ตัวแต่คิดพ้อแล่นไปเอามาแต่ตู้เย็นมันนี่ แนวมักตัวนี้ ไปเลย อีพ่ออีแม่เลย สะตอ นี่ กินกับป่นก็ได้ กินกับแกงเห็ดก็ได้ กินกับข้าวซื่อๆ ก็ได้ กินกับบักแก้วก็ได้ กินกับตำบักม่วงก็ยังได้เอ้ย ของมักเนาะ แซ่บ บ่แม่นคนใต้ก็กินเป็นเด้อสะตอ ห่วย คนอุบลก็กินเป็นเด้อสะตอ กินข้าวแลงบ่เนาะข่อย หมู่เจ้าว่า บ่ค่อยกินอิ่มดอก ย้านบ่ได้กินข้าวแลง เริ่มแลง ง่วง โอ้ ขอโทษหลายๆ ผู้ลางคนว่าไปอ้วกโลด <laughs> บ่ต้องขอโทษดอก ไปอ้วกโลด โอ้ย เบิ่งให้มันจบไปเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ อยากให้พี่น้องเบิ่งให้มันจบอีหลีเด้อครับ เอาสิ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบ เดี๋ยวผมสิอวยพรให้ ฮึบ เฮ้ย เบิ่งว่า เหี่ยวไป มันเผ็ดอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ข่อยสิโซ่สะตอให้เจ้าเบิ่ง ว่าล่ะสะตอ ขอโทษ มักหยังสิ นี่ผมบอก มัก แนวกินอีสานนี่มักเบิด บ่ว่ากบ บ่ว่าเขียด บ่ว่าอึ่ง บ่ว่างู ก็แตกแล้ว บ่เหลือ เมียนเมา ข้าจะไปหีแนวกินอยู่หั่นบ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่ปานนี้ดอก บอกเลย
ผมไม่ได้กินเหมือนผมหรอกผมกินคนเดียว
โอ้ยอิ่มครับ ผมมีสูตรอยู่แล้ว ผู้ใดกินบักม่วงขี้ไหล กินบักส้มขี้ไหล ผมมีสูตร
Okay.
หนึ่ง กินแล้วอย่าฟ้าวกินน้ำ สอง กินให้อิ่ม ถ้ากินบ่อิ่มนะขี้ไหลโลด ถ้ากินให้มันสุดๆไปเลย ให้มันอิ่มไปโลด คือเขานี่เห็นบ่เนี่ย พุงมันไง ถาดบักใหญ่แล้วแตกผู้เดียว ทีมงานบ่ได้เลียนำพวกเขา สมหน้าบ่เจ้า ครับ เฮ้ย อิ่ม คันบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็แสดงว่าท้องเสียเด้อพี่น้อง คำสุดท้ายและท้ายสุด บอกอยากกินสะตอ อยากชิมเหมือนกันว่า เอาให้ เอา 2 เม็ดไปเอาน่ะ ทีมงานคุณภาพ ได้กินแต่สะตอ 2 เม็ดล่ะ เฮ็ดงานเงี้ยบอกกันเนี่ย ว้าว มาแตกของห้อง โอ้ย เงี้ยฟาดออกนะ ตามคำสัญญา เอา ทีมงาน สะตอ 2 เม็ด ตามคำสัญญาพี่น้อง คือผมบอกอะ ไปเบิ่งคลิปจนจบ ผมสิอวยพรให้เป็นพญา <coughs> สุขีมั่นเสมอมันเคียเก่า ฝรั่งคิดฮอดเจ้าอยากมาเว้ากล่อมใจพี่น้องเอ้ย กุ้งกุ้ง <coughs> กราบลาแล้วจบของดีไว้ก่อน ตอนหน้าพุ้นจังมาพ้อพบกัน ฝรั่งอาสาค้นหาแนวกินดีๆมาต้อน เอาจากหั้นจากนี่มาเฮ็ดสู่เบิ่ง นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชค โรคภัยอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาต้อง ให้พ่อแม่พี่น้องสุขสำบายบังผู้สู่คน กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ๊ย จะเฝ้า
บ้าเปล่าเนี่ย
ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจฝรั่งอีสานชาแนล แล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย